สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันที่ว่าจะจะเอาหาแนวทางเอามาไว้ให้เพื่อนๆเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันตั้งแต่ต้นงวดก่อนเนาะก็ยังไงก็เอามันเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่ได้ปักหลักว่ามันต้องออกจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะคะ เก็บไว้เฉยๆสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะงวดที่ผ่านมาถ้าใครถูกก็ดีใจด้วยใครไม่ถูกก็มันมันเป็นความหวังของเรานะคะ ถ้าไม่ถูกเราก็ต้อง <laughs> จัดต่อนะ เหมือนจ๋าจ๋าไม่ถูกจ๋าไม่เข็ดนะคะจ๋าจัดต่อนะคะ เดี๋ยวจ๋ามีแนวทางเอามาฝากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้นะคะ ในแต่ละเจ้าแต่ละสำนักอ่ะเขาให้อ่าเด่นตัวไหนมานะคะ โดยส่วนมากนะคะว่าเขาจะจะเริ่มอ่าจัดตัวไหนก่อนนะคะ อ่ะมาดูชุดแรกนะคะ ชุดนี้จะเป็นหวยรัฐนะ หวยรัฐนะคะงวดนี้นะคะอ่ะมาดูนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ บนล่างเลยนะคะ หลักสิบนะคะ ยังไม่มีใคร confirm นะคะ ว่าหลักสิบตัวไหนนะคะ จะมาแต่ถ้าเป็นหลักหน่วยเนาะก็ถ้าถ้าหน่วยสิบร้อยนะคะ หลักสิบนะคะ ก็จะจะอยู่ตรงกลางนะคะอ่ะ หลักสิบนะคะ ตัวแรกให้สี่มานะ ตัวที่สองให้ห้า ตัวที่สามให้เจ็ดนะคะ ให้มาสี่ ห้า เจ็ดนะ แต่เรารอหลักสิบก่อนนะ หลักหน่วยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอหลักสิบนะ อ่า หลักหน่วยนะคะ หลักแรกของเรานะคะ อันนี้จะเก็บไว้เป็นแนวทาง แต่เดี๋ยวจ๋าจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าโดยสรุปในคลิปนี้นะคะ แต่ละเจ้า ถ้าถ้าใครเป็นคอวิ่งอ่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่า บทสรุปแล้วอ่ะ ทั้งหมดนะคะ เขาจะเน้นตัวไหนมานะคะ อ่ะสำหรับชุดนี้นะคะ จะเป็นแนวทางนะคะ บนล่างเอาไปจับใส่อาจารย์เจ้าที่แม่นๆนะคะอ่ะบนล่างนะคะงวดนี้นะให้มานะคะ ทั้งหมดเลยนะ สี่ สามนะคะสิบสองชุดนะคะสิบสองชุด ซึ่งเปอร์เซ็นต์เข้าทั้งหมดอ่ะมีมาแล้วสามงวดนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งฟันธงทั้งหมดสิบสองชุดนี้นะอ่ะทั้งหมดสิบสองชุดนะคะ ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่งนะคะ สามสี่ สามห้า สามหก หกสี่ หกห้า หกหก อันนี้นะคะทั้งหมดสิบสองชุดนี้เรายังไม่ฟันธงนะว่าชุดไหนจะมา แต่เดี๋ยวจ๋าจะมา confirm นะคะว่ามันจะมีชุดไหนที่มาชนกันบ้างนะอ่ะมาดูชุดต่อมากันนะคะ อ่ะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่ะตัวเลขชุดนี้ ฝากเอาไว้นะคะว่า ดูเล่นๆไปพางๆก่อนนะคะ วันออกจะมาเน้นให้อีกทีใครที่เป็น เอฟ ซี คงเข้าใจนะคะรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเดือนสามนะคะปีสองหนึ่งนะคะให้มา มีตัวเลขทั้งหมดที่ให้มานะคะ เด่นนะคะตัวเด่นนะ เด่นเจ็ดนะคะกับห้าเด่นเจ็ดกับห้าเน้นนะเน้นเจ็ดนะคะ อ่ะสองตัวเน้นๆเลย เน้นๆห้าเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นตัวเน้นนะคะลองนะคะลองลองก็จะมีสามเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดนะตัวกันนะคะหกห้าหนึ่งห้าแปดห้าสามห้า สามตัวเน้นๆนะคะก็จะเป็นเจ็ดห้าเจ็ดนะแล้วก็แปดห้าเจ็ดนะคะสังเกตดูนะคะว่ามัน สามตัวเนี่ยตัวท้ายจะเป็นตัวเน้นนะคะตัวเน้นของห้าเจ็ดนะ ลองนะคะก็จะเป็นหกห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดนะสามห้าเจ็ดกับห้าห้าเจ็ดนะคะอ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่ง อันนี้นะคะตัวนี้จะเป็นสองตัวนะคะจะเน้นๆห้าเจ็ดนะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวจะสรุปท้ายคลิปนะคะว่า อ่าโดยทั้งหมดนะคะแนวทางทั้งหมดในวันนี้ เน้นตัวไหนมาแล้วก็มันมาชนกันอะทั้งหมดนะคะตัวกี่ตัวนะคะ อ่าชุดนี้นะคะ อ่าไปต่อไม่รอแล้วลงไวลืมไวเด้อนะคะ อ่ามาดูวิ่งนะคะตัววิ่งบนนะคะวิ่งห้า บนวิ่งห้านะคะ เออวันนี้สงสัยห้านะเพราะว่าแต่ละสำนักนะให้ตัวเด่นมาห้าทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะวิ่งห้านะสองตัวศูนย์ห้า สามห้า หนึ่งห้านะคะงวดวันที่หนึ่งมีนานะคะ หกสี่นะ อ่ะอันนี้ตัวเด่นนะคะ วิ่งห้า ศูนย์ห้า สามห้า หนึ่งห้านะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแป๊บนึงนะไปต่อไม่รอนะคะเออเราเราก็ไม่รอ <laughs> ไม่มีใครรอจริงๆส่วนนะคะชุดมาวิ่ง มันมีอ่า มีอยู่ งวดที่ผ่านมาเนี้ยนะคะเข้านะเข้าสามเก้ามาวิ่งนะคะแต่จะไม่ได้ลงเพราะอะไรนะคะ พอดีโทรศัพท์มันรีเซ็ตเครื่องเองแล้วมันลบข้อมูลออกข้อมูลจะหายหมดเลยนะคะข้อมูลจะหายรวมทั้งคลิปที่จะทำไว้ให้เพื่อนๆด้วยคลิปมาวิ่งเหมือนกันนะคะดังนั้นอ่ะเอาวันนี้นะคะเอางวดนี้เลยดีกว่านะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาเข้าจริงๆเพราะจ๋าก็ จำได้อยู่นะคะอ่ะมาวิ่งนะคะงวดนี้ บนนะคะเจ็ดมาแน่นอนนะคะ บนเจ็ดมาแน่นอนนะคะอ่าสองตัวนะคะเจ็ดสามเจ็ดแปดนะคะสามตัวสองเจ็ดแปดนะคะ วิ่งล่างสี่ สี่มาแน่นะคะสี่หนึ่งกับสี่หกอันนี้วิ่งล่าง จะมีล่างกับบนนะคะบนเจ็ดล่างสี่นะคะบนเจ็ดล่างสี่อันนี้ชุดมาวิ่งนะ ให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะโดยสรุปนะคะงวดนี้เองนะถ้าจ๋าดูนะคะอ่าตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะตัววิ่งนะคะที่ให้มาจริงๆนะคะที่น่าลุ้นเลยนะคะจริงๆก็จะมีห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดนี้นะคะจะเป็นชุดมาวิ่งนะคะชุดหลายๆเจ้าที่ให้ ตัวเน้นมาก่อนหนึ่งตัวนะคะจะมีห้ากับเจ็ดส่วน ที่ที่ถามว่าอ่ะแล้วห้ากับเจ็ดมานะคะห้ากับเจ็ดมาแล้วอ่าชุดสองตัวนะคะชุดไหนที่มาแรงตอนนี้อ่ะเดี๋ยวจ๋าจะให้ดูนะคะว่าถ้าห้ามาเจ็ดมามีตัวไหนบ้างเนาะ อ่ะเอาสรุปนะคะถ้าเด่นนะคะเด่นห้ากับเจ็ดมาถ้าตัวชนนะคะเด่นห้ากับเจ็ดนะคะตัวชนจะมีสามห้ากับหนึ่งห้านะคะอันนี้ตัวชนของห้าถ้าใครชอบห้านะอ่ะถ้าชนเจ็ดนะคะถ้าเจ็ดเด่นมานะคะจะเป็นเจ็ดสามกับเจ็ดแปดอันนี้จะชนนะคะอ่ะเจ็ดสามกับเจ็ดแปดนะส่วนล่างนะคะล่างสี่นะล่างถ้าสี่มานะคะจะมาชนกับสี่หนึ่งกับสี่หกนะคะอันนี้จะเป็นเลขล่างดังนั้นนะคะวันนี้ถ้าตัวเด่นทั้งหมดนะคะมันมาห้ามาเจ็ดมาสี่นะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นตัวที่แบบว่าให้ไว้แต่เนิ่นๆถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านจริงๆนะคะดังนั้นนะคะวันนี้จ๋าก็เลยเอาแนวทางมาฝากไว้ก่อนถ้า เอฟ ซี หลายท่านนะคะก็น่าจะ รอรอรอได้นะคะ งวดนี้นะคะก็จ๋าก็ว่าจะสรุปให้เพื่อนๆอยู่เหมือนกันนะคะงวดของวันที่ อ่ะหนึ่งมีนาเนี้ยนะคะจ๋าจะสรุปให้นะคะน่าจะประมาณวันที่สิบห้าเอ้ยขออภัยค่ะน่าจะประมาณ สิ้นเดือนนะคะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะอืมเดี๋ยวจ๋าจะสรุปตัวเด่นตัวเด่นของแต่ละเจ้าอ่ะให้มานะคะส่วนใครที่รอเลขวังสะพุงอยู่นะก็เดี๋ยวก็ต้องรอนะคะว่าจะชนจะเข้าอีกไหมนะอ่ะยังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าชุดแรกๆล็อตแรกๆเลยที่จะเอามาฝากนะคะสำหรับสุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะหาซื้อลอตเตอรี่กันเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ